I control away the pieces that you gave, betray it away. Often now stuck on my back. How could you do this? We've been through this for
อ้วนระวังอ้วน
a while.
สวยสวยสวยเข้าไปใกล้เลยตีชิดเลยอ้วนตีชิดเลยให้หมูโคบให้หมูโคบให้มันนะให้อ้วนตีชิดสวยสวยสวยอ้วนตีชิดละอ้วนลูกซ่องดิอ้วนโอ้ยแม่งใส่ปืนพิษแม่งโคตรโหดเลยว่ะเที่ยแรกตอนบ่มีกูละที่หนึ่งเนี่ยสุดยอดละโอ้โหเกินหัวมาถึกชนะอีกแล้วครับน้องๆยังไงแม่งบวกตาตาเนี่ยโอ้ยหวานใจแห้งแห้งบ่แม่นให้ไล่กูสิหนีไอ้เหี้ยบ่แม่นให้ไล่กูสิหนีเข้าใจวะบวกตาแรกปะเนี่ยเอ้ยบวกอยู่อุ้ยเหี้ยบวก73
My heart has said enough of.